ซื้อสลักอมสินพิเศษ2ปีนะครับ21ล้านบาทการันตีถูกรางวัลทุกงวดนะครับรวมรางวัลกว่า4,3200บาทนะครับเหมาะกับใครคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันแล้วพิเศษสุดนะครับสำหรับรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทนะครับและถ้าซื้อ1ล้านขึ้นไปการันตีเงินรางวัลน,นะครับเลขท้าย4ตัวถูกแน่นอนนะครับ4ตัว800บาทเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กดซับสไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับระยะเวลานะครับรายละเอียดของสลากออมสินพิเศษ2ปีระยะเวลาการฝากตั้งแต่2กรกฎาคม2567เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีคือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปนะครับอายุของสลากคือ2ปีสิทธิ์การถูกรางวัลน,นะครับ24ครั้งด้วยกันสลากหน่วยละ100บาทนะครับรายละเอียดกระดอกเบี้ยนะฝาก ครบ2ปีจะได้รับดอกเบีย้ย1บาท25สาตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะครับอัตราดอกเบีย้ยกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ2ปีไม่รับไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ยนะครับ <c oughs> วงเงินการรับฝากสำหรับแอป m มโมนั้นสามารถที่จะฝากได้ตามกำหนด วงเงินนะครับดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น1 5 0 0 0 15, 0ห0 0 0 0ห0 0หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ฝากแต่ต้องหาร1,000นะครับตั้งแต่1,000สูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทโดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัว 3. วงเงินทำรายการสูงสุด10ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมกับการโอนเงินภายในบัญชี 4. ธนาคารไม่ออกใบสลากให้แต่สามารถตรวจสอบ รายการฝากได้ในบริการโมบายแบงกิ้งไมโม่หสามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลักเดิมได้โดยเป็นรายการฝากใหม่ระยะเวลาการจ่ายดอกเบีย้ยจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อครบกำหนดรยะยลลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนการออกรางวัลน,นะครับออกรางวัลทุกวันที่1ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่29ธันวาคมและ2พฤษภาคม 25อ่าของทุกปีนะครับหยุดจับนายในว like <al> ันที่ออกรางวัลนะครับการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลการรับเงินนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลเงื่อนไขหลักนะครับหากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควร ที่จะดำเนินการนะครับหลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสําหรับการโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเมื่อสลกครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ 3. ต้องสมัครใช้บริการ m y ่เอ่ b โ b บายแบงนะครับหรือแอป m y m o สามารถทำรายการฝากถอนนะครับผ่านบริการ Mobile Banking ไมโมได้นะครับ4ไม่ับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว้ 5. ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารัอมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตํารวจนะครับอายการและประกันตัวในจําเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือคาประกันสลักครบอายุนะครับโอนเงินสลักครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับเงินรางวัลน,นะครับรางวัลที่1จํานวน ครั้งที่ออกรางว daha, 30, 000, 000 2, ัลคือ1ครั้งรางวัลละ30ล้านบาทรางวัลที่2จํานวนครั้งที่ออกรางวัลคือ1ครั้งนะครับรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3จํานวนครั้งที่ออกรางวัล5ครั้งรางวัลละ10,000บาทรางวัลที่4จํานวนครั้งที่ออกรางวัล10ครั้งรางวัลละ3,000บาทรางวัลที่จําจนวนครั้งที่ออกรางวัล15ครั้งรางวัลละ1000บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวจํานวนครั้งที่ออกรางวัล1ครั้งรางวัลละ 800บาทกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2เท่านั้นนะครับซื้อสลากอมสินพิเศษ2ปี21ล้านบาทจะได้รับ2 1 0 0 0หน่วยนะครับซึ่ง210,000ห, 21, หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย4ตัวเลขละ800บาทนะครับ จํานวนที่ถูกคือ21หมายเลขนะ800คูณ21ก็16,800บาทต่อง,งวดได้แน่นอนนะครับ16,800บาทคูณ24งวดนะครับตลอด2ปีได้43,200บาทครบกำหนดนะครับจะขายได้นะครับหน่วยละ101บาท25สตางค์ูณ2,10,000หน่วยเท่ากับ 21ล้า26น262,500บาทการันตีถูกรางวัลทุกงวด16,800บาทต่อง,งวดคูณ24ก็43,200บาท21ล้า26น262,500บาทบวก43,200บาทเท่ากับนะครับเงินรางวัลพร้อมเอ่อเงินเงินต้นนะครับพร้อมดอกเบี้ยและบวกเงินรางวัลก็เป็น21ล้าน 6 65,700บาทนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครซื้อสลักออมสินพิเศษ2ปีบ้างนะครับลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันหน่อยก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านก,นกันก่อนนะครับ โมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป apple store นะครับ google play store นะครับและมันอัปเดตระบบบติการและแอปโมบายแบงกิ้งให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็2ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นเจลเ b r e นะครับ r o ต่างๆนะครับแล้วก็3ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอยาปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3. นะครับไม่คลิกลิงก์จาก sms ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ4นะครับเอ่อหนะครับ ทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสําคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทํารายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทํารายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6. นะครับไม่ใช้ WiFi สาธารณะทําธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีมาซิมมาเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทําไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทําไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0 0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุรัจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก2-5ปีหรือปรับ2 0 0แสนถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลแบบจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับ ใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน1213